กลิ่นหอมน่ากินมาก แกงผักเชียงดาใส่ปลาแห้ง สวัสดีเจ้า ปะกั๋นเหมือนเดิมนะเจ้ากับป้านอม ชาแนล วันนี้พาเข้าครัวทำอาหารเหนือนะเจ้า แกงผักเชียงดาใส่ปลาย่าง แกงผักเชียงดาใส่ปลาแห้ง ก็มีผักเชียงดายอดงามๆ เลยนะเจ้า ก็มีปลาแห้งปลาย่างนึ่งตั๋วนะเจ้า แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือส้ม เครื่องแกงก็ต๋ามนี้เลยนะเจ้า มีพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม เกลือ แล้วก็ข่านะเจ้า ข่านี่บางบ้านก็บ่ใส่นะเจ้า แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านเนาะ ผงชูรส ผงปรุงรส กะปิ แล้วก็ปลาร้าเจ้า เดี๋ยวป้าจะเอาปลาย่างไปต้มก่อนนะเจ้า แล้วก็เด็ดผักไปโขลกไปต๋ำพริกแกงก่อนนะเจ้า ก่อนจะต้มก็เอาป๋าไปล้างก่อนนะเจ้า จุดไฟตั้งหม้อ เติมน้ำสะอาดลงไป ป๋าลงไปต้มก่อนนะเจ้า ต้มเอาจ๋นเปื่อยเลยนะเจ้า เปื่อยแล้วก็จะมาแกะเอาเฉพาะเนื้อมันนะเจ้า ต้มไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เด็ดผักก่อนนะเจ้า เด็ดเอาเฉพาะยอดแล้วก็ใบอ่อนนะเจ้า พริกแห้งใส่ลงไปเลยเจ้า ความเผ็ดต๋ามชอบเนาะ วันนี้ป้าใส่ไป 7 เม็ด กระเทียม ข่า แล้วก็หอมแดงเจ้า หอมแดงนี่ใส่เยอะหน่อยนะเจ้า เพราะว่าจะทำหื้อน้ำแกงหวานเนาะ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะเจ้า ต๋ำโขลกให้แหลกเลยนะเจ้า เอาแหลกประมาณนี้เนาะ ใส่กะปิลงไปเจ้า ตามด้วยป๋าร้าเลยนะเจ้า โขลกกับพริกนี่เลยเนาะ นี่ก็ได้ส่วนของพริกแกงแล้วนะเจ้า ป๋าก็เปื่อยแล้วนะเจ้า ป๋าก็แกะแล้วนะเจ้า เอาเฉพาะเนื้อ แยกเอาก้างออกนะเจ้า มาเจ้า ลงมือแก๋งกั๋นเลยเนาะ อันนี้เป๋นน้ำต้มป๋านะเจ้า ใส่พริกแก๋งลงไปเนาะ ปรุงรสเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ตามด้วยผงนัว ปรุงรสตามชอบเลยนะเจ้า ตามด้วยเนื้อปลาย่าง ใส่ลงไปเลยเจ้า ตามด้วยผักเลยนะเจ้า มะเขือส้มใส่ไปเลยเจ้า ชิมก่อนนะเจ้า อื้อหือ อร่อยมากเจ้า ลำขนาดนะเจ้า สุกแล้วนะเจ้า ปิดไฟ ไปตักเสิร์ฟกั๋นเลยเจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า แกงผักเชียงดาใส่ปลาย่าง อร่อยดีมีประโยชน์ ผักสมุนไพรนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชมก๋านทำอาหารพื้นบ้านอาหารเหนือนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีเจ้า